Nee, nee, I, I thought.
มาเจอที่หลังเขาถ้าเป็นฝรั่งเอาหมดแล้วเนี่ย นี่ ดู ไม่รู้ใครเป็นคนตัดมาลายแน่เลย โอ้เห็ดร่มเยอะเลยอ่ะเนี่ย แต่ยังไม่เคยกินอ่ะยาย เยอะเลยนี่ แต่ยายไม่เคยกินไม่กล้าเอา ไล่นั่นแหละเดินหน้าตรงนั้น โอ้ยได้เจอแล้วดอกหนึ่งไม่สวยเลย นี่ ไม่มีขา ไหนแบบดอกนึง เห็ดไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะ โอ้ เยอะเลยเนี่ย ปุตโตพิลเซอร์ เนี่ยปีที่แล้วก็ไม่เอา นี่ นี่ ปุตโตพิลเซอร์ป้อนเลย งวดที่แล้วลุงก็เขาเอาไปกินเนี่ย เราไม่เอานี่ ปุตโตพิลเซอร์ เจอแล้วเพื่อนๆ เจอแล้วชุดนี้ กว่าจะเจอ นี่ เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนมา แต่เห็ดไม่ค่อยสวยแล้ว ดูดิ อะไรกินขาไปหมดแล้วโอ้ยเสียดายเด้ น่าจะรุ่นวันนั้นแหละ น่าจะรุ่นวันนั้นแหละ เจอแต่ดอกแก่ๆน่าจะดอกรุ่นเดียวกับวันนั้นดูดิอู้เดี๋ยวสองดอกแก่ทั้งนั้นเลยอ่ะ น่าจะรุ่นเดียวที่เราเจอวันนั้นอ่ะ เนี่ย สองดอก แต่ว่าไม่ได้เลย มัน น่าจะออกรุ่นเดียวกับวันนั้นน่ะ เบลเลอร์เลยนี่ นี่นี่นี่สองดอกได้หาพวกก่อน เนี่ย แต่ว่าไม่แต่ว่ามันไอ้นั่นหมดเลยมันแก่หมด แต่ว่ามันแก่เนี่ยเมื่อกี้ก็ได้เนี่ย สองดอก อู้ยแก่หมดแล้วมันไร ไม่ได้หรอก มันรุ่นเดียวกับวันนั้นน่ะ อู้เสียดายเนาะเอาแต่ขา อู้ยดูดิน่าจะเป็นดอกชุดที่แล้วอ่ะมันมีแต่ดอกอื้อ โอ้ ดูดิเอาแต่ขาไม่เป็นไร ชอบกินขามัน เพื่อนดูดิ โอ้ย เอาแต่ขามัน เก็บใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยวเพื่อนมานึกว่ายายไม่เห็น อ๋อเว้ยเนาะยุ่งน่าเสียดายเพื่อนๆมีแต่เห็ดแกไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่เอาแต่ ขามัน วันนี้เพื่อนมา เจอเห็ดไม่ได้ถ่าย <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิปเพื่อนเอาเห็ดหมด <laughs> เลยไม่ได้ถ่าย เนาะ ตรงที่ยายเจอเห็ดเยอะวันนั้นน่ะ ไปเมื่อกี้แค่แค่อาทิตย์เดียวเอง มันแก่หมดเลยอ่ะเพื่อนๆเนี่ยดูดอกเนี่ย นี่ ขามันก็ไอ้นั่นกินหมด หนอนกินหมด อยากได้ขามันอยู่แฟนยายชอบขา ทอดกินอร่อยวันนั้นติดใจ เดี๋ยวไปหาเห็ดก่อน ใครเจอก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู กลัวเพื่อนแย่งถ้าคนเดียวคนเดียวได้ถ่ายอยู่ เจอไหมมาลัยเจอไหมมา โอ้ อะไรวะมาลัย โอ้ โอ้
My God
โอ้
แต่หน้าแก่แล้วอ่ะ
ว้ายเนี่ยเจอด้วย ดีดีนี่ หาอีกหาอีกเดี๋ยวเดี๋ยว มาลัยร้องมาโอ้ มันออกมันจะออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โอ้ ไหนล่ะพักพวกไปไหน
แกเดินมาทางนี้มาก่อน
โอ้มาลัย โอ้ ยมาลัยอะไรอ่ะฉันเจอแต่แก่ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้วดอกหนึ่งดอกเดียวเองเหรอ ไม่เห็นมีอีกเลย โอ้เห็นมีแต่แก่ๆอะมาลัย นี่เจอแล้ว โอ้ยโอ้โห กำลังสวย เจอเจอเจอดอกหนึ่งเจอดอกหนึ่ง เจอดอกหนึ่ง อุ้ยสองดอกแต่ว่าเน่า โอเค มาที่หลังเขา เขาเอาหมดเลย โอ้ยไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ย ดู ดูเห็ด เขามาโผล่ไว้ ดูเห็ด ดูเห็ด โอ้โห ดูเพื่อนๆเดินมา ที่หลังเขา <laughs> แล้วนู่นนู่น เอา เขามาเจอก่อนเราแล้วนี่ แก่แล้ว ไม่เห็นเห็ดเลยเพื่อนๆเอ้ย มาลายไปซุ่มเอาซุ่มเอาได้เต็มกระป๋องคนเดียว ยายเจอแต่เห็ดแก่ <laughs> เจอแต่เห็ดดอกแก่ เดี๋ยวหาก่อนตรงไหนวะ โอ้ดูมาลัยโอ้โหมาลัยโอ้โ
ตาจะได้แต่ดอกน้อย
กี่ชั่วโมงอุ้ยจะบ่ายสองแล้วบ่ายสอง
หสวย น้อยกว่า น้อยกว่าวันนั้นเพราะอีกตะกร้าหนึ่งจ้าอีกตะกร้าหนึ่ง สวยสวยโฟโต้มาช่วย
มายายก็ได้เท่าวันนั้นจะโชว์
ตาได้น้อย ยายตาได้น้อยเปล่า
มียายตาแหละ น้อยกว่าเพื่อน
น้อยกว่าเพื่อนเออยายน้อย
ใคร นี่ของยาย
เห็ดไม่ได้เรื่องเลยมีแต่ขา
ของตาข้างล่างก็มีแต่ดอกอ่อนๆของตา
ยายไม่มีสวยเลย กลับละ คนอื่นเขาได้เต็มตะกร้า เยตาไม่ได้เลยวันนี้ ได้อยู่แต่ว่าได้เห็ดไม่สวยแต่ไม่เป็นไรเอาขามันชอบกิน ชอบกินขา
บ้านเขาไม่สวยไง
เต้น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 
มันดำนะ
ดุกดิกดุกดิก
อืมอืมอืม
เฮ้ยเดี๋ยวเลยหน้าเลยเราไปดุกดิกก่อน
อ่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> คนถ่าย